ชาเขียวอยู่
อันนี้คือเงินลาวนะครับ ใช้กันเป็นแสนเป็นล้านนะครับที่นี่ครับ โอ้คนมากินเยอะเหมือนกันนะกาแฟ ลาวเป็นประเทศที่มีเงินนะครับ เห็นว่าอย่างนี้นะฮะ คนมีฐานะดีเยอะครับ ขับรถหรูๆรถสวยๆครับโดยเฉพาะคนในเมืองครับเจริญมาก เวียงจันทร์นะ เที่ยวสะใจครับพี่โจน้องอู เดินทางปลอดภัยทุกท่านครับ เที่ยวไป ช่องสตรีมมิ่งไป แจ่มครับ เดินทางปลอดภัยทั้งสองท่านครับนี่ตอบอ่านคอมเมนต์นะ คุณทิพย์เลี่ยมพระเดินทางปลอดภัยครับพี่ คุณสุรชาติหอมใส สวัสดีพี่โจคุณอู๋เดินทางปลอดภัยรอดูคลิปนะครับ แล้วก็มีภาษาอะไรภาษาพม่ามานะครับ
เออได้แล้วเว้ย
ได้แล้วเหรอ
เออ
เอามา สนุกครับสำหรับทริปนี้นะครับเวียงจันทร์วังเวียงครับก็โอเคฮะ จากขอนแก่นสู่เวียงจันทร์วังเวียงครับ ได้อะไรเยอะแยะนะครับประสบการณ์ได้เห็นบ้านเมืองเขา ได้เห็นอาหารการกินนะครับ ชีวิตความเป็นอยู่ผู้คนอัธยาศัยดีมิตรภาพครับ คนลาวเป็นคนที่มีน้ำใจเป็นเชื้อสายเดียวกันกับคนไทยนะฮะดูทีวีไทยครับ นิสัยใจคอผมว่าคล้ายๆคนไทยเลยนะครับเป็นคนมีมารยาทมี อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ มีสัมมาคารวะดีครับ ไม่เอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวนะฮะ ก็ ไม่บวกไม่ชาร์จไม่ขอทิปขออะไรนะครับแล้วแต่จะให้นะฮะ ผมรอคาปูชิโน่ครับ ผมไปเจออึ่งอ่างนะครับ อึ่งอ่างเขียดกบนะก็ถ่ายมาให้เพื่อนดูนะครับ ก็ไม่ได้เห็นมานานหลายปีแล้วครับสำหรับอึ่งอ่างนะฮะมาเจอที่เวียงจันทร์ครับ เขาเอาไปเป็นอาหารต้มกินนะครับต้มใส่ใบมะขามอ่อน แล้วก็ไม่มีปูไปเจอปูมา นี่ครับปูนะ ทำเป็นมัดมัดมัดละ 18 บาทได้ไงเนี่ยครับประมาณ 5-6 ตัว เนี่ยมันเป็นตัวงี้สวยมากครับภาพนี้
เอา เอาปูร้อน
โอ้กับปูร้อนนี้เหรอ
เออ
โอ้ กับปูร้อนนะฮะ
นี่ชาเขียว
ไม่ใช่กระปูร้อนนะเนี่ย ที่มันจะมีฟองนมด้วยนะ
ไม่รู้ว่ามันได้ไหมเงี้ย เออ
เนี่ยภาพนี้สวยมากเลยชัดแจ๋วเลยนะ โอ้ย มัดละ20 กว่าบาท แล้วก็เจอปลาเจออะไรนะครับ
ชาเขียวอร่อย ชาเขียวอร่อยสาวน่ารัก
สารน่ารัก
ใช่
วันนี้วันที่1 มิถุนายนนะครับที่เราถ่ายอยู่นะฮะ เมือง เวียนเทียนนะครับประเทศลาวครับ กับกาแฟร้านอเมซอนนะฮะ กับน้องอูฮักเซีย SunitJo Travel ครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ